พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเบิงนะครับ เจ้าขุนเขานะครับ หรือบักขาแห่งพี่น้องเฮา ผมถ่ายลงไปในเพจนะครับ มีแต่ไล่ตั้งพี่น้องเฮาเพิ่นว่า เบิ่งภาพบ่เต็มจอเพิ่นว่าเบิ่งอยู่ในทีวีบ่เต็มเครื่องเพิ่นว่า <laughs> เอาถ่ายด้านนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เบิ่งด้านหน้าไปซะก่อนพี่น้องเฮานะครับ นี่ มื้อนี้นะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องเฮาก็พอดี วางวางเว้นนะครับวางเทียง มี หน้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางอำเภอแกดำนะครับเพิ่นพาตัวเมียมาผสมพี่น้องเฮาผมบอกวันที่ผิดนะครับผมทายผมบอกวันที่ผิด ผมบอกว่าวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสิบเอ็ดธันวาพี่น้องเฮาเดี๋ยวผมจะแก้อยู่ดอกนะครับ เอาพาพี่น้องมาอัปเดตนะครับนี่ ลูกชายเจ้าไม้นะครับ เจ้าขุนเขานะครับ หรือบักขาแห่งพี่น้องเฮานะครับ เบื้องต้นตัวลำชิงเพิ่นนะครับพื้นที่บ่เสมอเด้อพี่น้องเด้อพื้นที่ทางทางทางขาหลังเนี่ยมันต่ำนะครับ นี่พี่น้องเฮานะครับเบื้องความใหญ่ของเพิ่นสองปีกว่านะครับสูงร้อยหกสิบกว่าแล้วล่ะพี่น้องเฮานะครับเบื้องความใหญ่ของเพิ่น เบื้องท้ายนะครับเบื้องท้ายเบื้องท้าย นี่ เบื้องแข้งเบื้องขาเพิ่นนะครับเบื้องไข่เพิ่นพี่น้องเฮา ให้พี่น้องได้เบื้องด้านข้างนะครับด้านหน้า ให้ครบครบพี่น้องเฮานะครับเพราะว่าท้ายไอ้ ท้ายไล่ตั้งไปพี่น้องเฮานะครับเพิ่นว่าเพิ่นเห็นบ่คักว่าซั่นว่าเพิ่นเห็นบ่เพิ่นเปรียบเทียบบ่ได้เพิ่นว่าอันนี้ก็เบิ่งเอาพี่น้องเฮานะครับเนี่ยลูกชายเจ้าไม้นะครับเจ้าขุนเขานะครับหรือบักขาแห่งพี่น้องเฮานะครับสองปีกว่า สูงร้อยหกสิบ เทิร์นนะครับด้านหน้านะครับด้านหลังสูงก็หลายอยู่พี่น้องครับใบหูใหญ่เขาใหญ่นะครับใบหูใหญ่เขาใหญ่ ขา ฉายาเพิ่นซื้อได้บักขาแห้งพี่น้องเฮานะครับแต่ว่าขาเพิ่นบักใหญ่นะครับเล็บใหญ่หัวใหญ่พี่น้องเฮา นี่นะครับเบิ่งเอาเลยพูด นะครับย่ำข้าวแรงเพิ่นสิฟ้าวเล่มหญ้าพี่น้องเฮานะครับก็สิหนหวยจักหน่อยนะครับ เออเบิ่งเขานะครับเบิ่งเขาเบิ่งหน้าเบิ่งตาหาเทื่อพี่น้องผู้ที่อยู่ไกลนะครับบ่ได้มาเบิ่งตัวจริงนะครับบ่ได้มาเบิ่ง เอ่อ ด้วยเจ้าของเองนะครับหาเทื่ออยากผสมพี่น้องเฮา ก็พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับพิจารณาเอานะครับ หรืออยากมาเบิ่งนะครับเขามาเบิ่งตัวจริงกับบ้านวังทองนะครับตำบลห้วยเตยอำเภอกุดรังนะครับจังหวัดมหาสารคามพี่น้องเฮาเขาเบิ่งตัวจริงซะก่อนก็ได้นะครับ นี่พี่น้องเฮานะครับเบิ่งต้นตัวลำชิงเพิ่นใบหูนี่ใหญ่ก็ใบตองกรุงนะครับว่าเป็นใบตองสาดได้ใหญ่นะครับเขานี่นาไดบุพี่น้องครับต้อง ต้องเกินเจ็ดแปดนิ้วอ่ะต้องเกินอ่ะเพราะว่าเฮาเอาฝ่ามือใส่ลายตั้งนี่มัน มันอันนี้ไปแล้วนะครับมันใหญ่เกินไปแล้วพี่น้องเฮา เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งเอาเลย อ่าให้เบิ่งไกลๆซะก่อนให้เบิ่งสุดๆซะก่อนเอาด้านข้างเบิ่งจักหน่อยนะครับ ขอเบิ่งด้านข้างจักหน่อยเอาพ่อยืนเลยครับยืนเลยยืนเลยนี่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  ให้พี่น้องได้เบิ่งด้านข้างเพิ่นนะครับเป็นควายที่กระดูกแข้งขาใหญ่นะครับเจ้าเนื้อเจ้าหนังดีพี่น้องเฮา เพิ่นฟังกินหญ้าได้ยามนี่ นะครับยืนบ่บ่ทันได้เจียงดอกพี่น้องเพราะว่าควายตัวนี้ผมบ่ได้บ่ได้ฝึกพ่อปานใดเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ฝึกได้แล้วก็บ่ได้เคยเอาไปเดินสนามนะครับ บ่เคยเอาไปย่างสนามพี่น้องเฮา เอ้ยก็สิประมาณนี้นะครับประมาณนี้เบื้องลำต้นลำตัวลำชิงเพิ่น นะครับ เบิ่งเอาเลย ขาใหญ่นะครับขาใหญ่ถ่ายใหญ่ยืนดีลำถือว่ายาวแต่จีที่ผมถ่ายลงไปนะมันสั่นก็นี่ได้พี่น้องสังเกตเบิ่งบ่แต่ว่าตอนนี้ตัวเริ่มยาวออกนะครับอันนี้ฟันแท้คู่แรกนะครับขึ้นยังบ่ทันสุดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิครบสามปีนะครับเดือนเมษาที่จะถึงนี่พี่น้องเฮานะครับ ปีนี้นะครับเมื่อวันที่ผมถ่ายนี่คือวันที่สิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ปีหน้าหกเก้านี่พี่น้องเฮานะครับเพิ่นสิครบสามปีนะครับ เนี่ย ฟันแท้คู่แรกนะครับขึ้นยังบ่ทันสุดพี่น้องเฮาเนี่ย เบิ่งความใหญ่ของเพิ่นเอาโลดนะครับ เอาให้เบิ่งเต็มๆนะครับซะก่อนเดี๋ยวผมจะพายางไปเบิ่งเอ่อเขาเบิ่งขาเพิ่นใกล้ๆพี่น้องเฮานะครับว่าซูมไปคือเก่าแล้วพี่น้องเฮานะครับมันซูมไปคือเก่า เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งนะมันซูมไปกะ ครับบ่บ่บ่ชัดคือจังเฮายางไปเบิ่งไกลๆดอกพี่น้องเฮา นะครับ นี่ เบิ่ง เดี๋ยวให้เบิ่งถ่ายเพิ่นนะครับ อ่ามันซูมเอามันก็บ่ได้ คือจังเฮายางถ่ายไกลดอกพี่น้องเฮา นะครับอันนี้ผมอยู่ประมาณ จักเมตรวะมันเป็นเลน สองร้อยไหมพี่น้องเฮา นะครับไกลอยู่เด้ อ่าจูงไปเลยครับอันนี้จูงไปพูนนะ จูงฝากกองจูงไปไปไปกองเพียงครับจูงไปเบิ้ง เบิ่งผมถ่ายไก่ทำไก่ทำไหนผมเอา อันนี้ลอยนะครับ เดี๋ยวพายางไปเลยนี่ เอาจะจ่อเข้ามาเนี่ย นะครับ อืม มาเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องเฮานะครับมาเบิ่งเขาเพิ่นมาเนี่ย นี่ เป็นยังไงความใหญ่ของเพิ่นนะครับโคนเขาเพิ่น อัตลักษณ์นะครับตาแต้มแก้มจ้ำ ข้ออ่องนะครับถุงน่องขาวพี่น้องเฮาเบิ่งหน้าองค์หน้าเอิกเพิ่น เบิ่งขาเบิ่งเล็บเพิ่นนะครับ ขาใหญ่นะครับ หนังหลาย ชิ่งดีนะครับ เบิ่งเอาเลยพุ่นนะเขาเพิ่น โอ้ยใหญ่คักเด้อพี่น้องเด้อ เอาเข้ามาผสมได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สองพัน บาทพี่น้องเฮา สองพัน บาทนี่รับประกันจนติดนะครับ บ่ได้ว่าเทื่อหนึ่งสองเทื่อสามเทื่อเด้ จนติดนะครับจนติดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าระบบสืบพันธุ์ตัวเมียนะครับเพิ่นดีกะ บ่จำเป็นต้องว่ามาหลายเทื่อดอกพี่น้องเฮานะครับ เทื่อหนึ่งกับเหลือเฟือเพราะว่าผมบ่ได้ขึ้นให้บ่มาหาผมเทื่อหนึ่งนี่ผมบ่ได้ขึ้นให้ว่า ขึ้นขึ้นให้เทื่อหนึ่งสองเทื่อบ่แม่นเด้ จังมื้อเช้าผมขึ้นให้เพิ่นสามเทื่อพุ่นเด้ จนควายจนควายตัวเมียน่ะเดี๋ยวผมสิถ่ายเดี๋ยวผมสิลงคลิปสั้นให้เบิ่งนะครับจนควายตัวเมียน่ะขาอ่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมบ่ได้ใส่ซองนะครับผมปล่อยเพิ่นเสื่องธรรมชาติไปเลยนะครับ ผมปล่อยเพิ่นเสื่องธรรมชาติไปเลยปล่อยผสมธรรมชาติไปเลยนะครับ <coughs> บ่ได้ทาน้ำมัน แม่งมันเลยหลายมันเลยสิหุ่นหวย อ่าเพิ่นกำลังเขี่ยวกินเฟี้ยงนะครับก้อนสิเขาคอก พี่น้องเฮาเบิ่งเอานะครับ เบิ่งกินเฟี้ยง ประมาณนี้พี่น้องเฮาเวลาเข้าตัวเมียนี่คือผมปล่อยเลยนะครับผมปล่อยผมปล่อยเข้าเลย ปล่อยเสือกเข้าเลยนะครับปล่อยเลย อ่า เพิ่นได้สองเถื่อเพิ่นก็สิหยุดเองนะครับ ประมาณนี้พี่น้องเฮานะครับ พี่น้องเพิ่นว่าโอ้ยท้ายไล่ตั้งมันบ่เห็นเปิดใส่จอทีวีมันบ่เต็มเพิ่นว่า <laughs> เอาท้ายไล่นี่เฮา นี่นะครับมาตรฐานมาตรฐานเอาได้การอยู่พี่น้องเฮา นะครับเขามาเบิ่งตัวจริงซะก่อนก็ได้พี่น้องครับนี่ผู้ใดอยากได้พันธุกรรมนะครับของเจ้าไม้พี่น้องเฮาตัวนี้เป็นลูกชายของเจ้าไม้นะครับ ใหญ่โค่นเขาใหญ่นะครับต้นตัวลำชิงก็ถือว่าได้นะครับแล้วราคาผสมนะครับผมบอกเลยว่าเกษตรกรนะครับ สองพัน บาทบ่ได้บ่ได้ว่าเทียหนึ่งสองเทียสามเทียเด้ ก็คือจนติดนะครับจนติดเลยนะครับ อ่านี่แหละครับเพิ่นก็อยู่กับพี่เลี้ยงเพิ่นสิเลยนะครับ สบายนะครับ หนหวยเอาน้ำมันมาท่าเขาท่าหยังมันได้เด้อมันนั่น ไอ้แม่งจ๋อเพิ่นเพิ่นสิหนหวย นี่นะครับเบื้องต้นตัวลำชิงเพิ่นพี่น้องเฮานี่ เอาเขามาได้เลยพี่น้องเฮานะครับตัวเมียเขามาผสมได้เลยพี่น้องเฮา นะครับ สอบถามเส้นทางกับศูนย์ แปด หนึ่งนะครับเจ็ด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สาม หนึ่งนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สาม หนึ่งนะครับ ทายย่ำหาโมงแรงนะครับหาโมงแรงหาโมงกว่านะครับ เนี่ยเสียงพระพลันคันโมงโมงเลย สีก็สิบ่งามปานใดพี่น้องเฮานะครับแต่เขามาเบิ่งตัวจริงเอาว่าเพิ่นสิเป็นแบบใดนะครับประมาณนี้พี่น้องเฮาต้นตัวลำชิงกับประมาณนี้ละ อ่าบ้านวังทองนะครับตำบลห้วยเตยอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคาม นะครับไปง่ายมาสะดวกนะครับ <laughs> ถนนคอนกรีตฮอดคอกเลยพี่น้องเฮานะครับถนนคอนกรีตฮอดคอกฮอดลักเลยนะครับ อ่า แต่ว่าไล่ทางก็สิห่างจังน้อยนะครับ <laughs> อบตเพิ่นไปจวดดูผด <laughs> เพิ่นบ่ค่อยพัฒนาเพิ่นใด <laughs> หาเสียงวันนี้ล่ะสิฟ้ามือใส่กกหูจักเทื่อหนึ่งสองเทื่อ อ่ะเบิ่งเอาพี่น้องเฮานะครับเขาเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเขาเบิ่งได้เขาเบิ่งได้ อ่าอยาก ควายเอ่ออยากพัฒนา มีแม่พันธุ์น้อยๆนะครับอยากมาผสมพระเทือได้ตัวใหญ่คือเพิ่นเพิ่นว่า เขามาเบิ่งพี่น้องเฮาราคาเกษตรกรจับต้องได้เพราะว่าช่วงมือซุมื้อนี้ราคาควายมันบ่แพงนะครับราคาควายมันก็ถือว่าเกษตรกรจับต้องได้นะครับถือๆผมก็ ผสมให้พี่น้องแบบ คือกันพี่น้องเฮานะครับ สองพัน นะครับ รับประกันให้เจ้าติดนะครับ อ่าบ่ว่าที่หนึ่งสองเทือแต่ว่าถ้าผู้ใดว่ามั่นใจควายนะควายแม่ของโอ้ย พอมีพันหาเท่าละเอาพันหาซะว่าซั่นพอบ่มาอีกดอกเอามาเทือเดียวซั่นได้การคือกันพี่น้องเฮาจัดให้ได้ทุกข้อตกลงพี่น้องครับกับสำหรับผมเด้จัด พอมีเงินพันหานี่ล่ะแต่ว่าพอบ่มาอีกดอกพอสิซึ่งเทือเดียวนี่ ติดแต่แท้ละเพราะว่าพอมั่นใจควายแม่พอว่าซั่นก็เทือเดียวเลยก็ได้พี่น้องเฮานะครับอ่าบ่ได้ว่ารับประกันหยังก็ได้นะครับอ่าได้คือเก่าพี่น้องเฮานะครับ นี่หรือว่าถ้าอยู่ไกลบ่มีรถมีหยังบ่มีรถที่พาตัวเมียมากก็โทรบอกนะครับโทรบอก ถ้าเถื่ออันนี้ผมว่างผมก็สิไปหับมาให้นะครับมาเถื่อมีรถว่างก็ไปหับมาให้ได้คือกันพี่น้องเฮาเอาขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ตามรับชมโดยดีเสมอมานะครับสำหรับวันนี้พอไว้สำหรับนี้พี่น้องครับสวัสดีครับ